สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่มดวันนี้กับผมทรงใหม่ที่ทุกคนแบบหวีดกันมากวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปพูดถึงผมสั้นแล้วก็ประสบการณ์การตัดผมสั้นทำไมถึงตัดผมสั้นขนาดนี้แล้วก็ตัดที่ไหนทำสีผมไหมรักษาผมยังไงนะคะเราก็เลยจะมาพูดกันให้หมดเลยในคลิปนี้นะคะบอกก่อนว่าทุกคนจะต้องทักเรื่องผิวแน่นอนวันนี้นะคะโลชั่นที่มดใช้ก็คือเป็นโลชั่นที่ทางเรา collab กับแบรนด์อาทิตย์คือตัวนี้นะคะคือปกติทุกคลิปทุกคนจะสนใจความผิวมากคือจริงๆเป็นคนผิวแทนอยู่แล้วด้วยการที่แบบเราออกไปทำ activity ต่างๆท่องเที่ยวต่างๆมันก็แบบโดยธรรมชาติไม่ได้ออกไปอาบแดดอะไรมากมายแต่ว่าเราก็มีการเพิ่มความ glow ให้ผิวด้วยการทาโลชั่นที่มีสารบำรุงจาก oil หลากหลายชนิดนะคะก็คือโลชั่นตัวนี้เป็นโลชั่นที่ไม่ได้มี glitter ไม่ได้ผสม glitter แต่ว่ามันเงาจาก oil ธรรมชาตินะคะทั้งหมด7ชนิดคือเวลาทามันก็ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะหรอกแต่พอเวลาทาเสร็จแล้วมันก็จะมีความเล่นแสงแบบนี้เพราะว่ามันจะมีความแบบ texture ของ oil เกาะอยู่บนผิวตลอดเวลานะคะอ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องผมสั้นกันบ้างดีกว่าก็ตอนนั้นประสบการณ์การทำผมยาวดำก็ดีถือว่าแบบถ้ารำคาญก็แค่แบบปัดไปข้างหลังแบบนี้อันนี้คือปัดไปข้างหลังก็คือไม่ได้แล้วนะเพราะว่าสั้นหลังจากนั้นนะคะมดก็ไปทำผมทำทรีทเมนต์ทำสีผมตัดผมสั้นหน่อยครั้งแรกที่ร้านอเดซาลอนเป็นร้านที่ดาราแล้วก็บล็อกเกอร์ไปทำกันเยอะมากอาทิเช่นแบบปันปันสายป่านคุณพิมพ์ซาซ่าแล้วก็แบบเหล่าบล็อกเกอร์เยอะแยะมากมายนะคะก็ได้มีโอกาสไปทำทรีทเมนต์กับเขาครั้งแรกแล้วก็ครั้งต่อๆมาก็คือแบบชอบความบรรยากาศของร้านซึ่งเป็นเหมือนบ้านมันไม่ได้เป็นเหมือนแบบซาลอนเลยทุกคนคือไปแล้วมันมีความแบบว่าสบายใจนั่งแบบชิลๆทำทรีทเมนต์ชิลๆอะไรเงี้ยแล้วก็ช่างก็คือเป็นช่างที่มีประสบการณ์อันล้นเหลือตอนแรกมันก็คือตัดผมสั้นเป็นบ๊อบเทเป็น long bob ก็คือข้างหลังสั้นแบบนี้แหละแต่ข้างหน้าคือจะเทลงมาเยอะมากซึ่งความยาวของข้างหน้าก็จะประมาณขนาดนี้นะคะก็หลังจากนั้นก็คือมีการทำคลิปไปบ้างทุกคนก็แบบวีดอ๋อพี่มดตัดผมสั้นแบบว่าโอเคมากนู่นนี่นั่น blah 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 เสร็จปุ๊บเนี่ยพอปีใหม่เราก็อยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่ไงเราก็อยากแบบไปทำผมซึ่งตอนนั้นไม่ได้กะที่จะตัดผมสั้นแบบนี้นึกออกไหมคือตอนนั้นเรากะไปทำสีผมเพิ่มเพราะว่าโคนผมมันเกิดแล้วนะคะเราก็เลยบอกช่างว่าแบบขอทำสีผมเพิ่มหน่อยแล้วก็แบบเอ๊ะไหนๆว่าวันนี้เราก็กลัวร้านปิดไงตอนนั้นมันเกี่ยวกับสถานการณ์ล็อกดาวน์เราก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันจะล็อกดาวน์เร็วๆนี้เลยหรือเปล่าเราก็เลยตัดสินใจตัดผมสั้นขึ้นนะคะซึ่งมาพูดถึงทรงผมหอยมดดีกว่าทุกคนทรงผมหอยมดนะคะก็คือเป็นบ๊อบธรรมดานี่แหละแต่ว่ามีความแบบบ๊อบกริบชื่อทรงก็คือช่างตั้งให้ว่าบ๊อบกริบซึ่งกริบจริงๆนะคะ
Yeah. Walk with me, West Coast. Yeah. It's the coast to coast G on the check-in.
จริงๆแล้วมันมีความแบบเทหน่อยๆไม่เหมือนคราวที่แล้วคราวที่แล้วจะแบบเทเยอะมากเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเงยหน้าขึ้นมามันก็จะเป็นแบบคุยกับเพื่อนที่แบบตัวสูงหน่อยแล้วก็จะเป็นบ๊อบที่แบบเหมือนบ๊อบนักเรียนธรรมดานี่แหละแต่ว่ามันมีลูกเล่นตรงที่ว่าเขา พี่ที่ตัดให้คือพี่โอนะคะ เป็นช่างแบบมือโปรมากเขาตัดมีความกริบมาก พอตัดมาแล้วเนี่ยทุกคนก็คือหวีดมาก เพราะว่าพอตัดเสร็จแล้วคืออัดวิดีโอลง IG ว่าแบบว่าเออเนี่ยผมใหม่ปีใหม่อะไรเงี้ยทุกคนก็คือหวีดมากแล้วทุกคนก็ถามว่าผมทรงนี้คือทรงอะไรเป็นที่มาให้เรามาอัดคลิปวันนี้ว่าผมเรานั้นชื่อทรงว่าบ๊อบกริบค่ะทุกคนทีนี้ด้วยความที่เรามีประสบการณ์ผมสั้นมาแบบเยอะมากจะขึ้นรูปให้ดูว่าเรามีความแบบตัดผมสั้นแบบไหนมาบ้างนะคะ คือ เยอะมาก แล้ววันนี้ก็จะพูดเรื่องสีผมด้วยเพราะหลายๆคนยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการทำสีผมว่าเราแบบควรจะเลือกแชมพูแบบไหนรักษาสีผมยังไงทำไมมันถึงกลับมาส้มมาแดงอีกแล้วทั้งที่แบบเราทำแบบโทนบลอนด์มาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้มาพูดกันนะคะ เรื่องผมสั้นเรื่องทรงผมอะไรเงี้ยเรื่องลักษณะของทรงผมก็คือพูดกันไปแล้ว ต่อไปผมจะขอพูดถึงการดูแลรักษาผมสั้นจัดทรงยังไงข้อดีข้อเสียนะคะ ก็ผมยาวเขาจะได้เปรียบตรงที่ว่าทำได้หลายทรง ปกตินะคะ เราควรสระผมประมาณ 3 วันครั้ง 2 วันครั้งไม่ควรสระทุกวันนะคะ แต่ว่าผมสั้นบางทีต้องบอกว่าต้องสระทุกวัน เพราะว่าเราต้องการ reset ทรงผมใหม่ แต่ถ้าเป็นผมยาวคือถ้าเกิดแบบอ่ะเมื่อวานไม่ได้สระผม วันนี้ขอแบบมัดละกันมันก็จะมีความแบบว่าเก็บผมได้หลากหลายมากกว่านึกแบบแอบได้เยอะกว่าอะไรการเป่าผมหอยมดนะคะมดใช้เป็นไดร์ไดซันซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสใช้ไดร์แพงขนาดนี้ปกติใช้ของน้องเนื้อสรีอัตนะคะไดซันเป็นของแม่มดเป็นรุ่นกล่องก็ ใช้จริงเวอร์ก็คืออันนี้เป็นกล่องของมันนะคะอันนี้คือเป็น Dyson Airwrap อันนี้คือแฟนมดซื้อให้ตอนวันเกิด birthday แฟนซื้อให้ตอนวันเกิดนะคะ คือมันจะเป็นไดร์เป่าผมที่มีหัวค่อนข้างหลากหลายมากๆอันนี้คือมดเพิ่งใช้ไป ไม่ค่อยได้ใช้โลคือจุดประสงค์ของเขาเลยนะคะ คือมันเป็นโลผมแบบนี้ อันนี้คือไดร์ปกติก่อนนะไดร์แห้งก็คือใช้เป็นหัวนี้นะคะ อันนี้คือไม่อยากรีวิวอะไรเยอะมากมายเพราะก็ไม่ได้แบบสันทัดหรือเก่งทางด้านนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากดู full review แนะนำให้ไปดูของยูทูบเบอร์คนอื่นๆเขาแนะนำแม่ว่าใช้ตัวนี้เป่าแห้งเสร็จปุ๊บแต่ไดซันเนี่ยการจัดทรงของเขาจะเป็นการจัดทรงในที่แบบในการจัดทรงของไดของเขาเนี่ยเป็นการจัดทรงที่ในขณะที่ผมหมาดหรือผมแบบเปียกหน่อยๆไม่สามารถจัดทรงได้ในผมแห้งแบบนี้ ถ้าสมมติอยากจะมาย้ำแต่ผมแห้งไปแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่หัวเมื่อกี้คือไดแห้งใช่ปะแต่ไม่ต้องแห้งมากให้หมาดเสร็จปุ๊บมันก็ใช้ไดตัวนี้จัดทรงแบบนี้ รูดลงมาก็คือจากความหมาดของไดร์หัวนี้ใช่ไหมคะ พอเราไดร์ตัวนี้ย้ำเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะแห้งพอดีแล้วมันก็จะมีการแบบจัดทรงแบบเรียบร้อย ไอตัวโคนยก volume อะไรเยอะแยะมากมายแต่สำหรับผมแม่มดเนี่ยเท่านี้ก็คิดว่าดีแล้วนะคะ ใช้ไดร์อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องไดสั้นแต่วันนี้ก็คือแบบพูดถึงไดสั้นเพราะว่าเราบังเอิญเรามีแล้วเราใช้ตัวนี้พอดีนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยความเร็วของไดร์หรือความแรงของไดร์ก็จะไม่เท่าตัว original แต่ด้วยความที่มดผมสั้นก็เลยไม่ได้มีปัญหากับหัวไดร์ที่แบบเล็ก แล้วก็ไม่ได้แรงเท่าตัวนั้นเท่าไหร่นะคะแม่มดแนะนำเวลาไดร์ผมอ่ะแม่มดได้ไดร์ธรรมดามาแล้ว คือจริงๆใช้ไดร์อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเทคนิคมันอยู่ตรงที่ว่าเวลาเราไดร์เราไดร์ยังไง ซึ่งแล้วเวลาเรามีไดร์เราใช้ไดร์หัวแบบไหน ส่วนมากเวลาไดร์นะคะ ไม่ขอเปิดเสียงแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวมันจะรบกวนการพูดเวลาไดร์นะคะ เราใช้ไดร์แบบนี้ ให้มันปิดเกล็ดผมตั้งแต่โคนจดปลายแล้วทำให้เหมือนแบบให้มันรีดตรงในลมไดของมันอะนึกออกปะแม่มดจะไม่มาแบบมาไดแบบนี้ใบแบบนี้ไดอะไรอย่างเงี้ยก็คือส่วนมากจะคือไดแบบนี้สำหรับบางคนที่มีไดธรรมดาส่วนใหญ่ทุกคนอาจจะชอบถอดอีตัวปากเป็ดออกเนี่ยพอทุกคนถอดอีตัวปากเป็ดออกแล้วลมมันแรงมันกระจายก็จริงแต่มันทำให้ผมฟูผมแบบเวลาเป่าลมมันก็แบบวูดออกไปอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะฉะนั้นทุกไดเขามีปากเป็ดมาให้ไดเป่าลมไปก่อนแต่อย่าให้ไดจนแห้งนะให้ไดแค่พอหมาดๆพอหมาดแล้วเนี่ยเราถึงขั้นจัดทรงให้ใช้ไดปากเป็ดแล้วเวลาเจาะให้เจาะแบบนี้ค่ะเจาะให้มันเป็นแนวโคนผมอะนึกออกปะแล้วไดแบบนี้ตั้งแต่โคนผมตรงนี้ถ้าทุกคนใช้ให้ถูกต้องมันจะเป็นแบบโคนผมเรียบตั้งแต่โคนจดปลายอย่างมดก็คือไดแบบนี้พอกลับมาทางนี้มดก็ไดอย่างนี้นะคะใช้มืออีกมือนึงสางไปด้วยเหมือนเราแบบดึงผมเราให้เรียบนี่คือเทคนิคการไดผมของดิฉันหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วทุกคนลองไปใช้ดูนะว่าแบบนี้มัน work ไหมแล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะทีนี้มาพูดถึงการตัดผมสั้นมันมีสั้นแบบไหนสั้นขนาดไหนดีถึงจะเข้ากับหน้ามันเป็นการที่แบบคิดเยอะมากว่าแบบว่าจะร้องไห้เสียดายผมทีหลังหรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยความที่มดคือผ่านประสบการณ์ผมสั้นมาเยอะแล้วเหมือนกันก็เลยแบบครั้งนี้ก็คือแบบตัดไปเลยแบบจะสั้นขนาดไหนก็สั้นไปเลยอะไรเงี้ยทางเราแบบอยากได้แบบช่วงแบบประบ่าพอดีคือแบบไม่ได้แบบเหินมากอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ผมยาวมาก่อนแล้วอยากแบบลองตัดผมสั้นมดให้แนะนำให้ตัดบ๊อบเทนะคะบ๊อบเทคือเทเยอะกว่านี้อันนี้ถือว่าแบบเทนิดนึงจริงๆแล้ว standard ของบ๊อบเทอ่ะมันจะเทเยอะกว่านี้เพราะฉะนั้นเราตัดผมสั้นก็จริงแต่ว่าเวลาเราเห็นหน้าเราหน้าตรงอ่ะมันจะเป็นแบบยังยาวอยู่นะคะเหมือนก่อนหน้านั้นที่มดตัดไปก็คือแบบใจไม่ค่อยวูบมากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเปลี่ยนลุคไปเลยก็คือแบบตัดสั้นไปเลยถ้าเกิดสไลด์ปลายเยอะกว่านี้หน่อยมันจะเป็นแบบออกแนวงุ้มๆแบบเนี้ยนึกออกปะคะข้อดีของการตัดผมสั้นแม่มดว่าสาวผมยาวเปลี่ยนมาตัดผมสั้นจะดูเป็นสาวที่มี attitude ขึ้นเยอะเลยจะเป็นสาวที่แบบดูมั่นใจดูเปรี้ยวดูแบบดูมี attitude ขึ้นนะคะทีนี้นอกจากตัดผมสั้นแล้วนะคะมดก็มีการเปลี่ยนสีผมให้สว่างขึ้นคือจริงๆในกล้องเนี่ยมันก็เป็นโทนน้ำตาลซึ่งแบบค่อนข้างธรรมชาติแต่จริงๆแล้วนะคะผมแม่มดจะค่อนข้างเป็นออกบลอนด์สว่างกว่านี้นิดนึงด้วยความที่วันนี้แสงธรรมชาติก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่มันก็เลยเห็นเป็นประมาณนี้นะคะการทำสีผมนะคะมันก็มีหลายแบบหลายเฉดโทนนี้นะคะเป็นโทนที่พี่โออเดซาลอน create ให้แม่มดซึ่งเขาบอกว่ามดเป็นสาวผิวแทนก็คงจะเป็นแบบว่าสีผมที่มีความแบบน้ำตาลบลอนด์สว่างนิดนึงไม่ได้ออกไปทางแบบเหลืองส้มหรือแดงนะคะซึ่งมดก็ชอบมากแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มดใช้ดูแลผมทั้งหมดในวันนี้นะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วนะคะแม่มดทำสีผมไปครั้งแรกจากการทำดำมาแล้วก็มีการทำสีผมด้วยการที่ไม่ได้ใช้การฟอกผมแต่มันทำให้ผมดำที่มดย้อมดำมาคืนออกมาเป็นสีสว่างขึ้นได้นะคะประทับใจมากกับอเดซาลอนซึ่งต้องขอเตือนตรงนี้เลยว่าทุกครั้งที่เราอยากจะเปลี่ยนสีผมจากสีอ่อนหรือสีผมเสียของเรานั่นแหละให้มันกลับมาดูสุขภาพดีเป็นทางเลือกที่ดีค่ะที่จะย้อมผมสีเข้มขึ้นแต่การย้อมผมสีเข้มขึ้นนั้นถ้าทุกคนไปร้านร้านจะรู้เลยว่าร้านไม่สามารถย้อมสีดำสนิทให้ได้ ร้านจะย้อมเป็นแบบน้ำตาลช็อกโกแลต dark chocolate อะไรประมาณนั้นไปนะคะจะพลาดเหมือนแม่มดเองบางทีก็แบบเราก็ย้อมเองมันก็ไม่ได้ยากใช่ไหมสีเข้มเราก็ไปย้อมสีดำมาซึ่งสีดำมันจะเป็นเคมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบคนละเรื่องกับสีแบบน้ำตาลช็อกโกแลต dark chocolate หรือแบบสีน้ำตาลโกโก้เข้มคือคนละเรื่องดำก็คือดำไปเลยแล้วพอเราจะทำสีอีกครั้งหนึ่งมันจะแบบเห็นใจช่างบ้างนึกออกว่าคือมันจะยากแล้วมันจะมีโอกาสด่างมันจะมีโอกาสที่แบบทำยังไงก็ไม่ติดมันมีโอกาสที่เราจะต้องทำหลายครั้งทำให้ผมเรายิ่งแบบโดนเคมีแล้วเสียไปมากกว่านั้นย้อมเป็นสีแบบ dark chocolate พวกนั้นก็ออกดำเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ดำแบบดำจ๋าและอย่างหนึ่งเวลาเราย้อมดำอ่ะมันจะเป็นผมที่ดำเกินไปมันรู้สึกว่าแบบมันไม่ธรรมชาติมันหลอกนะคะแล้วพอมดกลับมาครั้งนี้แล้วเนี่ยช่างชมเลยว่าแบบโอ้โหแม่มดดูแลผมดีมากคือ1ผมดี2คือสีผมไม่ fade ไปทางน้ำตาลแดงน้ำตาลส้มเลยยังมีความบลอนด์อยู่นะคะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ก่อนหน้าที่จะตัดผมทรงนี้คือไปหาช่างผมยังบลอนด์อยู่เลยอ่ะทีนี้รู้แหละว่าสาเหตุเพราะอะไรเพราะเราเลือกใช้แชมพูที่มันเหมาะกับการถนอมสีผมของเรานะคะเวลาเรากัดเนี่ยมันจะเป็นผมที่เป็นผมบลอนด์เหลืองส่วนใหญ่กัดเสร็จจะเป็นสีนั้นก่อนเพื่อทำยังไงก็ได้ให้ผมสีอ่อนเพื่อเราจะลงสีต่อไปที่เราต้องการพอเราลงสีเทาหม่นหรือแบบบางคนออกเป็นบลอนด์ขาวอะไรเงี้ยสวยอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเสร็จแล้วพอเราสระเราแบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆสระไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลับมาเหลืองมันกลายเป็นบลอนด์ที่แบบไม่ใช่บลอนด์เทาหมดนั่นแสดงว่าทุกคนดูแลสีผมไม่ดีนะคะเราต้องช่วยช่างดูแลผมเราด้วยจะไปโทษช่างอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะวันนี้แม่มดก็เลยมาพูดถึงแชมพูที่เหมาะกับสภาพผมเอาเป็นว่าแชมพูเราเนี่ยเวลาเราทำสีผมเราต้องใช้แชมพูที่มีความล็อกสีผมเราด้วยซึ่งแชมพูที่ขายอยู่ตามท้องตลาดค่อนข้างแน่ใจว่ามันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่มันต้องใช้เป็นแชมพูที่แบบมีความพิเศษเป็นแบรนด์ที่เขาดูแลสีผมโดยเฉพาะต้องบอกกันว่าทั้งหมดนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะมดซื้อเองทั้งหมดเลยซื้อแชมพูตามท้องตลาดเหมือนกันตามซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันแต่เป็นแชมพูที่เรามาใช้แบบ daily แต่เราก็ไม่ได้ใช้แค่นั้นเราจะมีแชมพูเฉพาะอีกต่างหากมาพูดถึงแชมพู Daily Light ที่มดใช้หน่อยเลยละกันนะคะยังไงเราก็กลับมาใช้ตัว Moist Diane เหมือนเดิมอ่ะทุกคนอันนี้คือ Moist Diane นะคะเป็นแบรนด์มาจากญี่ปุ่นเคยรีวิวไปเยอะมากอันนี้คือเป็นแชมพู daily สำหรับแม่มดแพ็กเกจอะไรก็คือไม่ได้ซื้อใจมดเท่าไหร่แต่เป็นแชมพูที่เวลาเราใช้แล้วอะผมเรานุ่มตั้งแต่เรายังไม่ลงทรีทเมนต์นึกออกว่าปกติแชมพูทั่วไปลงแชมพูเสร็จปุ๊บมันจะมีความสากแบบลองหาทรีทเมนต์เอาทรีทเมนต์มาใส่ฉันเร็วๆตอนนี้ฉันแบบสากไม่ไหวแล้วอะไรก็คือเหมือนแบบทำความสะอาดสิ่งสกปรกออกไปมันก็เลยทำให้แบบมีความเอียดนิดนึงตัวนี้เป็นแชมพูที่ใช้แล้วผมนุ่มแต่ไม่ได้นุ่มเหมือนแบบลงทรีทเมนต์นะแต่นุ่มกว่าแชมพูปกติทั่วไปที่เคยใช้นะคะ conditioner แม่มดบอกเลยว่าเอาผมที่ทำเคมีไม่อยู่ใครที่แบบอ่ะพูด basic เลยทำสีผมหรือแบบไม่ basic ก็คือยืดผมดัดผม Conditioner อย่าใช้ใช้เฉพาะแชมพูแล้วหาพวกทรีทเมนต์ตัวเข้มข้นแบรนด์อื่นมาใช้คู่กันเพราะทรีทเมนต์กับ conditioner มันเทียบกันไม่ได้เลย ตัวสูตรตัวนี้มันก็คือใช้เป็นสูตร volume เพราะว่าผมก็มีความแบบเรียบรีบแบนนิดนึงถามว่าช่วยได้ไหมก็ไม่ได้มาก แต่ก็คือแบบเออมีสูตรให้เลือกก็เลือกใช้ตามสูตรที่ตัวเองต้องการอะเนาะมันแบบขจัดรังแคผมเรียบผมลื่นผมอะไรเงี้ยทีนี้พอพูดถึง Moist Diane นะขอพูดถึงตัวนี้ติด Favorite of the Year ของมดมาหลายปีมากๆนะคะ ตัวนี้คือ Moist Diane เหมือนกันยี่ห้อเดียวกัน แต่นี้เขาจะมาเดี่ยวๆ เพราะเขาไม่ใช่ conditioner ตัวนี้เขาคือ treatment แบบเข้มข้นและกลิ่นเขาดีมาก บอกเลยว่าตัวนี้เขียนมาเลยว่า extra damage repair ความรู้สึกมันแบบมันคนละเรื่องกับเวลาเราลง conditioner นึกออกปะเพราะฉะนั้นทุกคนอันเนี้ยอิงแบบเป็นอีกตัวหนึ่งที่มดแนะนำราคา 399 บาท มีขายที่วัตสันโลตัสบางทีก็เห็นแล้วแต่คอนวงคอนวี่ลองไปหาดูนะคะ ดีมากจริงๆ อันเนี้ยใช้เป็นหลอดที่แบบเกิน 10 แล้วอันนี้ก็หมดแล้ว ซึ่งเมื่อวานเพิ่งไปซื้อมา เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีตัวที่เป็นค่อนข้างเรียกว่า Daily Life เหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือแบรนด์โนอานะคะ เป็นแชมพูที่มีขายใน All About You ตัวนี้เป็นตัวที่มีส่วนผสมของ citrus บอกเลยว่าเป็นแชมพูสำหรับผมเล็กลีบแบนหนังศีรษะมันเฮ้ย4วันแล้วยังไม่ได้สระ3วันยังไม่ได้สระแม่มดจะใช้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นแชมพูที่พูดถึงทุกวันนี้ไม่ได้ใช้วันเดียวทั้งหมดนะสลับตามสภาพเส้นผมสภาพหนังศีรษะของแต่ละวันนะคะ อันนี้ก็แนะนำเหมือนกัน ซึ่งจริงๆแม่มดก็มี conditioner เหมือนกันตอนซื้อก็ซื้อคู่กันแต่เห็นไหมนี่คือ conditioner ใช้เท่านี้แชมพูก็คือลดไปแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ conditioner ซื้อแต่แชมพูนะคะ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องผมเสีย ตัวนี้ค่อนข้างดังมากแล้วก็แพงมาก ตัวนี้คือ Olaplex นะคะ คือตัวนี้เป็นตัวที่มาจากอเมริกานะคะ เป็นตัวที่ช่วยเข้าซ่อมแซมเส้นผม คือจริงๆใน line series เขาอ่ะมันจะมีตั้งแต่ number 1 จนถึง number 7 ซึ่งตัวที่โมใช้ก็คือเป็นแค่ number 4 กับ number 5 ก็คือตัวนี้เป็นแชมพู ตัวนี้เป็น conditioner ซึ่ง conditioner ใช้คู่กันก็รู้สึกไม่ happy เท่าtreatment อยู่ดีนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าดีกว่าแบรนด์อื่นๆ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบรนด์ที่เข้าไปซ่อมแซมผมโดยเฉพาะ คือแบบถ้าใครบอกว่าแบบว่าเออแชมพูตามท้องตลาดที่แบบอันนี้สูตรผมมัน อันนี้สูตรผมเสีย คือมันรู้สึกว่าแบบถ้าแบบ1ถึง10เลเวลมันก็รู้สึกว่าแบบแค่ 1 2 แต่ตอนนี้ก็คือมาเต็ม max แบบเลเวล10 ไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ทุกวันเป็นใช้ครั้งอาทิตย์ละ 2 ครั้ง 3 ครั้งสลับกันไปนะคะอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องแชมพูที่ลดผมร่วง มีช่วงหนึ่งที่แม่มดแบบตอนผมยาวก่อนที่จะตัดผม ผมร่วงหนักมากคือแบบแค่สางออกมาแล้วบอกนินว่ามึงผมร่วงหนักมากแล้วนินเห็นนินก็แบบตกใจเลยแบบมึงผมมึงร่วงหนักมากคือไม่เคยผมร่วงขนาดนี้ปกติแบบตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบไม่มีผมที่หมอนเลย แต่ว่าช่วงนั้นคือเยอะมากรวมถึงทั้งพื้นอะไรรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเครียดเหรอหรือผมโดนเคมีก็ไม่ใช่แล้วช่างนะคะ ก็แนะนำตัวนี้มา ตัวนี้คือ Kérastase นะคะ เป็นฝาเงิน อันนี้แนะนำเพื่อนไปหลายคนมากเพื่อนก็บอกว่าดีมาก อันนี้คือกระปุกที่ 2 แล้ว ราคาถ้าซื้อตามร้านก็จะอยู่ที่ 1,020 บาทซูเปอร์มาร์เก็ตที่ท็อปแม่มดเห็นอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อใน Shopee ประมาณ 700 กว่าบาทมดเพิ่งบอกให้นินแล้วก็ปอกเพื่อนซื้อไปนะคะ อันนี้ช่วยลดผมร่วงได้ดีมากไม่เคยมีแชมพูตัวไหน stop ผมร่วงได้ขนาดนี้ ตอนนี้ผมแม่มดคือไม่ร่วงเลย ไม่มีผมร่วงเลยสางออกมาก็แบบ พูดได้เลยว่าแบบ 2-3 เส้นปกติคือกำมาแล้วแบบม้วนออกมาแล้วแบบเป็นกระจุกเลย อันนี้คือแบบดีมากทุกคนแนะนำนะคะ ตัวสีขาวฝาเงินขอพูดอีกอันหนึ่งละกัน ตัวนี้เป็นตัวที่ชูโรงของการทำสีผมเลยนะคะ ก็คือเป็นตัว Kérastase Blonde ตัวเนี้ยเนื้อแชมพูคือสีม่วงแบบม่วงแบบม่วงเลยอะเวลาเราสระผมเราเริ่มแบบเม็ดสีมันเริ่มหาย เริ่มจะกลายเป็นสีอื่น ตัวนี้จะเข้าไปเติมเม็ดสีผม เพราะว่ามันเป็นสีม่วงเลยอะทุกคน แต่เวลาสระผมไม่ได้ม่วงหนังศีรษะไม่ได้ม่วงตัวไม่ได้ม่วงนะคะ เวลาสระมันก็แบบค่อยๆละลายออกมาเป็นฟอง ฟองก็จะเป็นแบบสีฟ้าหน่อยๆนะคะ อันนี้ใช้แค่ประมาณอาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้เรียกว่าแชมพูเฉพาะ แนะนำสำหรับคนที่ทำแบบบลอนด์แล้วไม่อยากแบบไปทางแบบแดงๆส้มๆ ตัวสุดท้ายที่จะพูดวันนี้คือตัวที่ได้มาครั้งแรกหลังจากทำสีผม แล้วก็เป็นตัวที่มดใช้แล้วเห็นผลลัพธ์ช่างชมว่าแบบผมยังบลอนด์อยู่เลย ก็คือเป็นตัว Schwarzkopf ตัวนี้นะคะ อันนี้คือมันมาคู่กันเห็นไหมนี่เป็นแชมพูมากับทรีทเมนต์คือเป็นเซตเลย ไม่ได้มากับ conditioner มาเป็นทรีทเมนต์เลย ตัวนี้คือเป็นตัว Keratin Restore Blonding Shampoo นะคะ คือเป็นแชมพูสำหรับคนที่ทำผมบลอนด์แม่มดว่าสามารถใช้เป็น Daily Life ได้ เพราะว่าเนื้อของ แชมพูอ่ะมันเป็นเนื้อแบบเนื้อธรรมดาทุกคนไม่ได้เป็นเนื้อแบบสีส้มเท่าไหร่เป็นเนื้อใสๆครีมๆก็สามารถใช้ได้ทุกวันคู่กับทรีทเมนต์ของเขามดก็คือแบบใช้แบบกระปุกเล็กไปแล้วเนี่ย จะหมดแล้วนะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมแบบบลอนด์อยู่ก็คือตัวนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นแชมพูที่แม่มดใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะแม่มดว่ามันสำคัญเหมือนกันกับการที่เราเลือกใช้แชมพูที่เหมาะกับสภาพเส้นผมและแชมพูที่ช่วยรักษาสีผม เราทำสีผมเราก็ไม่ได้อยากให้สีผมเราแบบหลุดเร็วนึกออกปะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยช่างดูแลรักษาสีผมตรงนี้ของเราด้วยนะคะ พูดถึง oil นิดนึง คือการบำรุงผมมันมีหลายขั้นตอนมากอยากให้ทุกคนแบบว่าทำให้ครบแล้วผมก็คือแบบจะดูสวยสุขภาพดีนะคะ oil ที่มดใช้ก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่ามดใช้ตัว L'Oreal Elseve นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นตัวใหม่ตัวที่แบบมีดอกไม้ข้างใน แต่ตัวเก่าที่มดใช้ดีกว่านี้มาก คือเป็นตัวชมพูเหมือนกันแต่เป็นรุ่นเก่าตอนนั้นมันจะเป็นแบบกลิ่นหอมกุหลาบเลย เนื้อสัมผัสค่อนข้างคล้ายกันแต่กลิ่นมันไม่ได้ทุกคนมันไม่มีกลิ่นหอมกุหลาบแบบนั้นทั้งที่แบบมันมีแบบตัวกุหลาบลอยอยู่ข้างในเห็นปะเนี่ยมันมีก้านกุหลาบอยู่ข้างในตรงเนี้ยแต่เนี่ยอันเนี้ยคือก้านกุหลาบแห้งข้างในนะคะ แต่ว่าก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แต่ถามว่าดีไหมก็คือดีจะมีความแบบหนักนิดนึงสำหรับคนที่แบบผมชี้ฟูหนักๆอะไรเงี้ยล่าสุดเราก็เลยไปสอยตัวนี้มาเป็น Kérastase Reflection Fluid Chromatic นะคะ เป็นเซรั่มบำรุงล้ำลึกสำหรับผมทำสีหรือไฮไลท์ คือตัวนี้ทางพี่ที่อเดซาลอนก็แนะนำแม่มดมาเหมือนกัน อันนี้น่าจะแพงกว่าอยู่แล้วแหละขนาดแชมพูยังแบบ 1,000 เลย แต่ว่าอันนี้ราคาประมาณ 200-300 อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน ตัวนี้ข้อดีของเขาหลังจากที่ใช้คือเนื้อ light มาก เนื้ออะไรก็คือแบบเนื้อมันเบามาก อันเนี้ยหนักไปเลย คือแบบด้วยความที่เวลากดออกมาแล้วเนี่ย อันนี้ตัวเนี้ยอาจจะกดให้ดูแล้วกัน ทุกคนเห็นไหม อันนี้คือแบบมันมีความแบบ light กว่านี่คือตัวนี้นะคะ อันเนี้ยมันมีความแบบเนื้อเซรั่มที่แบบเห็นปะมันมีความแบบ หนักกว่านิดนึง แต่อันนี้ก็คือแบบเป็นแบบแทบจะเป็นแบบเหมือน body oil บำรุงผิวอะอันนี้คือแบบมีความแบบหนักๆกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ผมแห้ง อันนี้ใช้ผมแห้งต้องใช้แบบเบามือมากๆ เพราะว่าเนื้อมันมีความหนักอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราใช้หนักก็คือผมจับกันเป็นก้อนเลย ซึ่งตัวเนี้ยไม่เป็นนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆ แต่เป็นหอมที่ไม่ได้ติดผมอะถ้าอยากหอมติดผมต้องเป็นตัว L'Oreal Elseve แต่เป็นตัวเก่านะคะ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้แบบไม่หอมเลย ใช้ได้ทั้งผมเปียกและผมแห้ง ซึ่งบางทีผมแห้งเวลาเราไดแล้วใช่ป่ะผมบางคนแบบแอบชี้ฟูก็อยากไม่อยากหนีบเราก็แบบกดตัวนี้ลงไป คือมันมีความกึ่งๆระหว่างแบบ oil ใส่ผมกับตัวเขาเรียกอะไร leave on เนี่ยอะอันนี้แม่มดลูบให้ดูเลยว่าแบบพอใส่แล้วผมก็คือแบบยังพลิ้วไสวเหมือนเดิม แต่ว่ามีความแบบปิดเกล็ดผมที่แบบดีขึ้น แต่ว่าผมไม่จับกันเป็นก้อนเนี่ยเห็นปะ ทุกคนดูดิ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นการดูแลผมของแม่มดแล้วก็เป็นไอเดียสำหรับใครนะคะที่อยากตัดผมสั้น แต่ว่ายังไม่ค่อยมั่นใจยังไม่ค่อยมีไอเดียไม่รู้ว่าจะตัดที่ไหนหรือจะตัดทรงไหนยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปแล้วก็อยากได้คลิปอะไรสามารถ request ได้ครั้งหน้าจะมาจัดให้นะคะ วันนี้ต้องไปแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ